ครูเกษียณตั้งตารอสพฐ.สัญจรแก้หนี้ครูภาคใต้คึกคัก ยิ้มได้คลายทุกข์กว่า 6 แสนคนแล้ว วันที่ 8 กรกฎาคม 2567 ดร.เกศทิพย์ สุภาวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับมอบหมายจากว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำทีมสพฐ.ร่วมงานสพฐ.สัญจร รวมพลังแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากร ณ โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา สพม.สุราษฎร์ธานีชุมพร ร่วมกับดร.กิติรัตน์ ณ ระนอง ประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี และประธานคณะกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อย ดร.ขจรธนแพทย์ ผู้อำนวยการฝ่ายยุทธศาสตร์องค์กร ธนาคารแห่งประเทศไทย กรรมการและเลขานุการคณะกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อย และดร.นรินทร์ ชำนาญดู ประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาญจนบุรี พบปะหารือแนวทางการเร่งแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาของภาคใต้ โดยมีผู้บริหารจากสพป.สุราษฎร์ธานีเขต 1-3 สพม.สุราษฎร์ธานีชุมพร สพป.นครศรีธรรมราชเขต 4 สพม.นครศรีธรรมราช และสพป.ชุมพรเขต 1 ครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าราชการบำนาญในพื้นที่ภาคใต้ 14 จังหวัด เข้าร่วมกว่า 700 คน และได้ถ่ายทอดสดผ่านระบบออนไลน์ Facebook Live ซึ่งมีผู้ชม 6,200 คน ดร.เกศทิพย์ สุภาวานิชกล่าวว่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เร่งขับเคลื่อนนโยบายการลดภาระหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินของครูและบุคลากร เพื่อให้ครูมีความสุขในการปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข โดยได้กระตุ้นและเน้นย้ำนโยบายการแก้ไขปัญหาหนี้สินที่ดำเนินการโดยสำนักขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมกับสหกรณ์ออมทรัพย์ เพื่อให้ครูและบุคลากรได้คลายทุกข์ทำงานอย่างมีความสุข และพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับนักเรียน นอกจากนี้ยังได้สร้างความมั่นใจในระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวกับการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่ ทั้งในส่วนการหักเงินเดือนที่ต้องมีเงินเหลือไม่น้อยกว่าร้อยละ 30 และกรณีที่ข้าราชการผู้ใดเห็นว่าสหกรณ์ที่ตนเป็นสมาชิกไม่ดำเนินการดูแลและช่วยเหลือ จะมีสถานีแก้หนี้สินครูทั้ง 245 เขตพื้นที่ เป็นตัวแทนเจรจาปรับลดดอกเบี้ย รวมหนี้และให้ความรู้ในการบริหารจัดการการใช้เงินอย่างฉลาด ไม่ประมาทในการดำรงชีวิต ในส่วนผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ณ วันที่ 8 กรกฎาคม 2567 ในเรื่องการขับเคลื่อน มีสหกรณ์ออมทรัพย์ลดอัตราดอกเบี้ย เงินกู้สามัญเหลือไม่เกินร้อยละ 4.75 จำนวน 11 แห่ง และยังมีส่วนที่ทยอยลดดอกเบี้ยต่ำลงอีก 42 แห่ง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการช่วยเหลือแล้ว 619,125 คน ดร.เกศทิพย์ได้ขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ร่วมกันดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้ครูและบุคลากรมีความรู้และทักษะด้านการเงิน สามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านการเงินด้วยตนเองอย่างยั่งยืน และสามารถปฏิบัติหน้าที่ราชการได้อย่างดี มีประสิทธิภาพสูงตามแนวทางจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน